สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดนางรมสีขาวนะคะ เกิดอยู่บนตอไม้ที่ตายแล้ว เป็นตอที่สูงมากๆเลยค่ะ มีด้วยกันสามกอ กอนี้ก็จะใหญ่สุดเลยค่ะ ใหญ่ขนาดไหนนี่ค่ะ ใหญ่กว่ามือนกมากเลย ให้ดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างเป็นแบบนี้ นางรมสีขาวค่ะ วันนี้เรามาเก็บเห็ดนางรมสีขาวกันบ้างนะคะ อยู่บนตอไม้ที่สูงเลยนะ นี่เราต้องเอื้อมมือตัดนะคะเนี่ย โอ้ย จะร่วงไหม ไม่ร่วงนะคะ นี่ ได้แล้ว เดี๋ยวเราเก็บดอกนี้กันต่อเลยค่ะ ใหญ่มาก ไม่ได้กด ยังไม่ขาด ตรงนี้อีกหน่อย เก็บเห็ดนางรมสีขาวใหญ่ยักษ์ค่ะ นี่ใหญ่เบิ้มเลย Oyster Mushroom สีขาวนะคะ เอ้า นางรมสีขาวค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ